ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์ ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตาม เราจะไปสู่ ห้าพัน subscribe ด้วยกันครับผม Let's go กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็โอเคนะวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับที่ขุดเหรียญ DigiByte นะครับ Miner Game นะครับผมนะขุดเหรียญ DigiByte จริงนะครับผมนะสมัครครั้งแรกรับอยู่ที่ หนึ่ง จี เอช X ฟรีนะครับผมนะ และผมก็จะบอกได้ว่าเว็บเนี่ยผมเคยทำการขุดไปแล้วแล้วก็ถอนอัปเดตการถอน ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ไม่รู้นะครับเพิ่งมาดูคลิปนี้ใหม่นะครับ ก็มาสมัครกันได้นะครับผมนะ ผมก็อ่าใช้เป็นกระเป๋า faucetpay นะครับผมนะ ก็ผมก็ทำการสมัครกระเป๋า faucetpay อีกหนึ่งอันนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการขุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตการถอนให้ให้ดูนะครับ ถ้าถึงถ้าถึงยอดขั้นต่ำในการถอนนะ เพราะว่าเว็บนี้ผมเคยถอนไปแล้วนะครับ อีกบัญชีหนึ่งก็โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนสมัครกันเลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ยังไม่เคยรู้นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยรีบๆมาสมัครกันนะครับ ก็ยังไม่บินนะครับผมนะ ยังไม่บินนะครับ ก็เว็บไซต์ก็ยังขุดได้อยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ายังจะจ่ายจริงอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะมาอัปเดตการถอนนะครับ ก็โอเคเลยนะ ตอนนี้นะครับผมก็จะให้ดูราคาของเหรียญ DigiByte นะก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า บาทสตางค์นะครับผมนะ โอ้โห คือลงมาโคตรเยอะเลยนะครับผมนะ เดือนที่แล้วก็ประมาณ เกือบหนึ่งเหรียญนะครับ เกือบหนึ่งบาท เออ เกือบหนึ่งบาทใช่ละ ก็โอเคนะครับ ก็อย่างแรกนะครับพอกดลิงก์เข้ามานะครับ ท่านผู้ชมก็จะเจอกับหน้าตรงนี้แล้วให้เรานะครับทำการคัดลอกที่อยู่ของเหรียญ DigiByte นะครับจากกระเป๋า faucetpay นะครับมาใส่นะครับผมนะ หรือจะใช้เป็นในกระเป๋า Binance ก็ได้นะ ใครมีกระเป๋า Binance มีอะไรก็ลองมาใส่ดูนะกันนะครับผมนะ แต่ถอนได้จริงนะครับผมนะ เคยอัปเดตการถอนไปแล้วก็เดี๋ยวผมขอทำการวางเลยนะ โอเค ผมได้ทำการวางไปแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ทำการใส่รหัสนะครับผมนะเดี๋ยวขอทำการใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ แล้วกด start meeting เลยนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็จะมาขุดพร้อมท่านผู้ชมเลยนะครับผมนะ ตรงนี้ก็บอกว่า working นะครับกำลังทำงานอยู่นะครับผมนะ รอสักครู่นะครับผมนะ อ่า โอเคครับ นี่นะครับเขาก็จะขุดเหรียญให้เรานะครับ ตรงนี้สามารถบันทึกรหัสผ่านไว้ได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมนะนี่ก็บันทึกอยู่นะครับ ตอนนี้เหรียญเราก็กำลังขุดนะครับเรื่อยๆเลยนะครับผมนะชิวๆนะครับผมนะสำหรับใครยังไม่ไม่รู้นะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับนะ คนที่เข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ ถ้ายังไม่รู้นะ ก็นี่แหละ ดูคลิปนี้ปุ๊บก็นั่นแหละมาขุดเหรียญ DigiByte กันได้นะครับผมนะ เพราะว่าถึงเหรียญราคามันจะ ไม่เยอะนะครับ แต่เราก็ขุดไว้นะครับผมนะ เพราะว่าเผื่อในอนาคตนะครับ เหรียญพวกเนี้ยมันอาจจะเป็น ทะลุเหมือนเหมือนราคาของบิตคอยก็ได้นะครับ ขึ้นไปถึงล้านสองล้าน หรือหนึ่งพันร้อยพวกเนี้ยก็หนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งร้อยแบบนี้ก็คุ้มนะครับผมนะสองเหรียญนั้นเนี่ยโอ้โหสองร้อยเรามีแบบเก็บไว้ในนั้นแล้วก็สะสมกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปคิดเลยมากนะครับ แต่เว็บนี้รับประกันนะครับคือคือผมเคยถอนมาละถอนได้จริง แต่ต้องถึงขั้นต่ำในการถอนนะก็โอเคนะครับ พอนี่นะครับ บอกเลย นี่นะครับก็จะเป็นยอดเงินนะครับผมนะที่ที่กำลังขุดนะโอเค ตรงนี้เขาบอกว่าเราต้องทำการยืนยันอีเมลด้วยนะครับผมนะตรงนี้นะ หากเราลืมบัญชีเอ้ยหากเราเราลืมรหัสผ่านหรือบัญชีอ่ะ เราจะไม่สามารถเข้าบัญชีได้ ถ้าเราไม่ยืนยันอีเมล แต่ผมไม่ต้องครับผมบันทึกรหัสไว้เรียบร้อยละผมไม่ต้องยืนยันก็ได้ ตรงนี้นะครับเราจะเราจะได้รับพลังงานอยู่ที่หนึ่ง H ครับ S ฟรีนะครับความเร็วอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงต่อวินาทีนะครับก็รายได้อัตรารายได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราจะขุดได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดี จี บี นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ อ่า มันมีเวลาให้เรานะครับ ขุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งวันนะครับผมนะหนึ่งวัน หนึ่งวันนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องรีบๆขุดกันนะครับผมนะรีบๆขุดกัน ก็โอเคนะครับผมนะ มันมีเวลาให้เราแค่หนึ่งชั่วโมงเองนะครับ ไม่ใช่ดิยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับเว็บตัวนี้นะ ถึงมันจะถอนได้จริง แต่ในส่วนของตรงนี้ก็คือเพื่อซื้ออ่าตรงนี้เพิ่มนะครับผมนะ ซื้อแบบที่เราจะขุดเพิ่มนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณซื้อในราคา ห้า จี บี นะครับผมนะ ห้า จี บี ก็เท่ากับประมาณเท่าไหร่วะ ห้า จี บี ก็โอ้โห ห้า จี บี ก็ประมาณสองบาทหรือเท่าเท่าไหร่นี่แหละนะครับนะ ก็ในส่วนของของตรงนี้ถ้าใครอยากจะนี้ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับผมนะ แต่ผมไม่แนะนำนะครับผมนะ เพราะว่าเราสายฟรีนะครับมาขุดกันชิวๆครับผมนะ ก็เว็บนี้ผมเคยอัปเดตการถอนไปให้แล้วนะครับ แต่ ผมมาขุดรอบรอบนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะถอนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถ้าถอนได้ก็จะมาอัปเดตนะครับผม ก็โอเคนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผม ก็มาขุดกันฟรีๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้วันหนึ่งเราเราจะได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ G อ่า ดี จี บี นะครับ ต่อวันประมาณนี้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของการถอนกันเลยครับ วันนี้เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับผมนะ ในการถอนนะครับ เรานะครับจะถอนได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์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  จี บี นะครับ คือนะครับ ผมให้ให้นะครับ ผมมีทริคนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เชิญเพื่อนนะครับผมนะ เชิญเพื่อนลงไปในกลุ่มนะครับ แล้วเราจะได้รับเหรียญตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้น่าจะใช่หรือรับแรงขุดนี่แหละนะครับ ก็ลองดูนะครับผมนะ ผมเคยแบบเชิญนะครับ ไอไออันเก่าๆอ่ะ ได้อยู่ประมาณสามเหรียญนะครับ ที่ผมถอนมา ก็มันยี่สิบสี่ชั่วโมงไง ก็วันหนึ่งเราเราจะขุดได้แค่ห้าหมื่นนะครับ แต่ขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่หกหมื่นนะครับเอ้ยหกหมื่นหรือหกแสนเนี่ยก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับน่าหกแสนให้แนะนำเชิญเพื่อนนะครับผมนะ เชิญเพื่อน เชิญเพื่อนลงไปในกลุ่มเลยขุดปุ๊บเชิญเพื่อนลงไปในกลุ่มเลย ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ดูนะครับ การจ่ายเงินของเขานะ ก็ นั่นแหละ วันนี้วันที่สิบหกนะครับ ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ ก็บางคนก็ถอนไปนะครับหกแสนหกแสนบางคนก็ถอนโอ้โหยี่สิบล้านซาโตชิโคตรเยอะเลยนะครับผมนะในส่วนของนี้ก็บางคนก็สิบสี่นะครับสิบสี่เหรียญ โอ้ยอันนี้คือถอนได้จริงนะครับผมนะแล้วก็มีคนฝากด้วยฝากสิบเหรียญห้าเหรียญก็คือห้า ห้า ห้าเหรียญที่คือที่เขาซื้อนะครับซื้อแรงขุดนั่นแหละโอ้โหก็มีคนฝากนะวันนี้เอ้ยวันวันวันนี้ยังไม่มีคนฝากมีเมื่อวานแล้วก็วันก่อนนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมนะเชิญเพื่อนผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเชิญเพื่อนไปเยอะๆนะเราเราจะได้อ่า อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะใช่ละอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนแรงแรงขุดเราจะเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราเชิญเพื่อนก็โอเคนะครับผมนะก็รีบเชิญลงไปในกลุ่มเลยนะครับถ้าสมัครแล้วนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็สามารถเชิญเข้าไปในกลุ่มได้แล้วก็นั่นแหละนะครับมันก็จะทำให้เราถอนได้เร็วขึ้นนะครับผมนะเพราะว่ามันมีเวลาขุดอยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็รีบๆเลยนะครับผมนะของผมก็จะหมดพรุ่งนี้นะครับประมาณบ่ายโมงเพราะผมสมัครตอนบ่ายโมงก็โอเคเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวกับยังแผงควบคุมเหมือนเดิมนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่องผมเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วเจอกันครับผม let's go.